รายการ Tony Hotel รีวิว สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโทนี่นะครับในรายการ Tony Hotel รีวิวทาง Channel YouTube ครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับที่พัทยาครับวันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรมครับ OZO Narth Pattaya นะครับผมโรงแรมในเครือของอามารีครับโดยจะรีวิวในส่วนของห้องพักครับบรรยากาศโดยรอบของโรงแรมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโรงแรมครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างและช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ New Normal ด้วยครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นี่นะครับผมอ่าก็จะเป็นบรรยากาศของล็อบบี้นะครับของโรงแรม OZO Narth Pattaya จะเป็นล็อบบี้แบบเปิดนะครับผม อันนี้ทำให้โล่งเลยนะครับสบายครับอ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของอื่นนะครับ กันนะครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น ครับบรรยากาศโดยรอบครับของโซนล็อบบี้นะครับ นี่ครับถือว่ากว้างขวางเลยนะครับในส่วนนี้นะครับอ่านะครับผม ครับผมตอนนี้ผมได้คีย์การ์ดมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องพักกันนะครับวันนี้เป็นห้องดีนะครับซีวิวเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผม ครับเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องพักกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมห้องพักกันนะครับอยู่ที่ชั้นสิบเจ็ดครับวันนี้ ของโรงแรม OZO Narth Pattaya ครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับ ของโรงแรมครับ OZO Narth Pattaya นะครับ วันนี้พักกันที่ห้องดีนะครับซีวิวนะครับ อ่าตอนนี้มาถึงแล้วครับผม วันนี้พักกันที่ชั้นสิบเจ็ดครับ ห้องนี้นะครับผม เจ็ดศูนย์หกเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในของห้องพักนะครับ เป็นห้อง Dream ครับ sea view อันนี้เป็นเตียง king นะครับอ่าเตียงค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโซฟานะครับเล็กๆ เอาไว้นั่งพักด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของครับ จอทีวีนะครับ แอล ซี ดี นะครับผม ขนาดใหญ่ใช้ได้เลยครับ แล้วก็มีมุมโต๊ะทำงานเล็กๆนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของครับระเบียงกันนะครับ ที่บอกครับห้องนี้เป็นห้องซีวิวนะครับอ่าเดี๋ยวไปชม วิวกันนะครับ ครับอ่าครับตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับ ครับบรรยากาศเลยนะครับ เป็น sea view ครับผม นี่ครับโอ้โหร้อนมากครับ อย่างที่บอกเป็น sea view นะครับ อันนี้ก็จะเห็นวิวของทะเลเลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมด้านข้างนะครับ ครับเป็นโรงแรมในเครือของอมารีนะครับผมสำหรับ OZO Narth ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของสระว่ายน้ำครับ อ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับ นี่ครับผมตอนนี้ยังร้อนมากครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของห้องน้ำกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของห้องน้ำครับอ่าครับเป็นฝักบัวนะครับผมไม่มีแบบ shower นะครับเป็นฝักบัวธรรมดานะครับแล้วอันนี้ก็เป็นในส่วนของครับ ชักโครกครับอันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวนะครับอ่าและตู้เสื้อผ้าจะอยู่ในนี้ครับนี่เลยครับผมอ่าตู้เสื้อผ้าครับมีร่มให้นะครับผม อ่ามีในส่วนของครับ วางนะครับผมอ่าถือว่าค่อนข้างครบถ้วนนะครับ มีน้ำให้สองขวดครับผม นี่ครับค่อนข้างเพียบพร้อมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เซฟนะครับผม อ่าแล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วยนะครับมีอุปกรณ์ของชากาแฟนะครับผม อ่านะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องดรีมครับซีวิวครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับผม ครับผมช่วงนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวนะครับภายในห้องพักก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมสิ่งอำนวยความสะดวกครับภายในโรงแรมครับ OZO Narth Pattaya กันนะครับไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำครับห้องฟิตเนสครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมจะพาออกไปชมนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครับภายในโรงแรม OZO Narth Pattaya นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องฟิตเนสครับสระว่ายน้ำแล้วก็มีห้อง big chill ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นสามครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องฟิตเนสครับของโรงแรม OZO Narth Pattaya กันนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ครับเราต้องใช้คีย์การ์ดเปิดครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องฟิตเนสครับผมอ่าครับตอนนี้ครับปึ๊บ ครับผม ตอนนี้ อ่าโอเคครับ นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศของห้องฟิตเนสครับของโรงแรม OZO Narth Pattaya นะครับห้องอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่ถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของครับเครื่องเล่นนะครับมีครับต่างๆครับเดี๋ยวไปชมในส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกครับในส่วนของครับจักรยานครับลู่วิ่งครับ นี่ก็จะเป็นนะครับเครื่องเล่นต่างๆครับถือว่าครบครันเลยนะครับผม ห้องอาจจะไม่ใหญ่ครับแต่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับห้องฟิตเนสของโรงแรม OZO Narth Pattaya นะครับผม ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตจบการรีวิวในห้องฟิตเนสครับเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของครับสระว่ายน้ำครับของโรงแรม OZO Narth Pattaya กันนะครับ ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปชมในส่วนของสระว่ายน้ำครับของโรงแรม OZO Narth Pattaya กันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงของครับยามเย็นครับอ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วนะครับ นี่ครับผม ถือว่าสระใหญ่เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับของ สระว่ายน้ำโรงแรม OZO Narth Pattaya ครับ โรงแรมในเครืออามารีนะครับผม นี่ครับอากาศถือว่าตอนนี้อ่าสวยงามเลยครับช่วงเย็น นี่ครับผม ครับ บรรยากาศสวยงามนะครับผมและนี่จะพาไปชมในส่วนของตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยครับมีสวนน้ำเล็กๆนะครับ นี่ครับมีสไลเดอร์นะครับ อ่านะครับตอนนี้ บรรยากาศแดดร่มลมตกแล้วครับ นี่ครับอ่านะครับ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นเล็กๆนะครับ ถือว่าเป็นโรงแรมสำหรับครอบครัวเลยนะครับ นี่ครับ ถือว่าค่อนข้าง ครับ ครบครันนะครับตรงนี้นะครับอ่าครับ มีบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ แดดร่มลมตกแล้วนะครับ บรรยากาศชิลๆนะครับผม ครับเป็นบรรยากาศครับ อ่านี่นะครับ สระว่ายน้ำครับผม ของโรงแรม OZO Narth Pattaya ครับผม ครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมอีกหนึ่งความพิเศษครับของโรงแรม OZO Narth Pattaya จะเป็นห้อง Big Chill ครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับภายในห้องครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับโดยรอบเลยนะครับ อของโรงแรม OZO Narth Pattaya นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้อง Big Chill กันนะครับอ่านี่นะครับผมอ่าครับมีนี่ครับผมมีโต๊ะโต๊ะเกมให้เล่นด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ครับอ่าคอมพิวเตอร์ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในห้อง Big Chill นะครับ ว่าห้องอาจจะไม่ใหญ่แต่คือพักผ่อนได้นะครับผม สบายๆครับผม ครับเป็นอีกหนึ่งความพิเศษครับของโรงแรม OZO Narth Pattaya นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโทนี่ครับในรายการ Tony Hotel รีวิวทาง Channel YouTube ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องอาหารเช้าอีฟครับของโรงแรม OZO Narth Pattaya ครับเดี๋ยวจะพาไปชมรายอาหารเช้าบุฟเฟ่กันนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับผมอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ New Normal นะครับอ่าก็จะมีการตรวจอุณหภูมินะครับอ่าแล้วก็มีถุงมือแจกให้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของรายอาหารกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของห้องอาหารครับ โรงแรม OZO Narth Pattaya นะครับห้องอาหารอีฟนะครับ นี่ครับห้องอาหารค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ กว้างครับอันนี้เดี๋ยวไปดูรายอาหารกันนะครับ ในช่วงของอาหารเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของครับกาแฟนะครับผม กาแฟสดนะครับ มากดได้เลยนะครับ เลือกได้เลยครับ มีเมนูต่างๆครับ มีในส่วนของชาด้วยนะครับ อ่านะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของน้ำครับ ตรงนี้ มีน้ำครับ อ่าครับ มีน้ำส้มครับ มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็เป็นพวกซีเรียลต่างๆนะครับ นี่ครับผม แล้วก็เป็นในส่วนของเบเกอรี่ครับ เป็นแยมครับ อ่า แล้วก็เป็นขนมปังนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาหารเมนหลักกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นครับ พวก อ่า ไส้กรอกครับ นี่ครับผม สลัดต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ น้ำสลัดครับ ผลไม้นะครับผม นี่ก็จะเป็นไข่นะครับ ทำกันสดๆเลย ครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นอาหารของฮอตดิชครับ มีอะไรบ้างอ่า เป็น ผัดซีอิ๊วครับผม อันนี้ก็จะเป็น ครับ ไก่ผัดครับ น้ำพริกเผา ครับผม ครับผม มีในส่วนของข้าวผัดไก่นะครับ ครับ มีอาหารค่อนข้างเยอะ เลยครับผม ครบครัน อันนี้เรามาดูก่อนซุป อ่า มีข้าวต้มนะครับ ต้มให้นะครับ นี่ก็เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆครับ ครับ เดี๋ยวไงช่วงนี้ผมขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนครับ แล้วกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการครับผม ครับผม ช่วงนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวครับ โรงแรม OZO Narth Pattaya ครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาก็จะได้รับชมก่อนใคร แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะไปรีวิวโรงแรมอะไร วันนี้ก็สวัสดีครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ